อ่านะครับคลิปนี้พามือใหม่ออกถนนใหญ่นะ เป็นกระบะสี่ประตูเลยนะครับผม กระบะสี่ประตูอีซูซุนะครับวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ <laughs> เราจะออกถนนใหญ่กันหลังจากที่เราฝึกคล่องแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้คล่องมากนะแต่ว่าก็ต้องเริ่มออกนะครับออกถนนใหญ่กันทีนี้ไปดูครับวิธีออกถนนใหญ่กันนะครับ ออกถนนใหญ่นะครับ เหมือนเดิมครับออกมาจอดแล้วหมุนรอครับโค้งมาแล้วคืนครับผมคืนด้วยคืนมาครับคืนมาดูขวาครับออกขวาได้ไหม เปิดไฟเลี้ยวจี้มาช้าๆครับให้คันแดงไปก่อน อ่าแล้วตามมาครับดึงมาช้าๆตามตูดมาเยี่ยมครับ วิ่งตรงมาครับโค้งตามทางนะครับถ้าไม่มั่นใจเท้ามารอที่เบรกเหยียบเบรกให้ช้าลงแต่ถ้าคิดว่าเอาอยู่ไหลตามไปได้เลยคืนขวานิดๆครับคืนขวานิดๆนะแล้วไหลตามมาแล้วค่อยดึงใหม่ วิ่งตรงมาครับผม ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาซิออกได้ไหมถ้าไม่ได้อยู่เลนนี้ออกไปก่อน วิ่งตรงมาครับออกได้ไหม ออกได้เติมคันเร่งมาเติมคันเร่งมาดึงมากลับไปมองด้านหน้านะครับผมกระจกมองข้างดูวิเดียวหนึ่งวิสองวิไม่เกินนี้กลับไปมองด้านหน้าครับมีคนข้ามถนนไหมเท้ามารอที่เบรกครับผม ดึงออกขวานิดๆหลบรถสองแถวเยี่ยมไหลมาเรื่อยๆครับ ไหลมาเรื่อยๆมองปลายโค้งอ่าเขาออกมาแล้วก็ไหลตามมาก่อน วิ่งเลนนี้ตรงไปก่อนนะครับตามเข้าไปไม่ต้องแซงไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นอยู่เลนนี้ตามไปเรื่อยๆอ่าตามไปเลยครับผม อ่าเขาออกขวาไปแล้วเราก็วิ่งตรงไปยาวๆอ่าฮะเยี่ยมทีนี้เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าซอยเหมือนเดิม วิ่งตรงมาก่อน เราจะเลี้ยวด้านหน้าหน้ารถ เมล์รถทัวร์ด้านหน้าน่ะนะ วิ่งตรงๆนิ่งๆมา พอวิ่งตรงๆมาเข้ามาใกล้นะครับเหลือบดูกระจกมองข้างมีมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหมถ้าไม่มีกลับมามองด้านหน้าครับ ปึ๊บ เบรกรถให้ชะลอ เลี้ยวเข้ามานะครับ ปึ๊บไม่ต้องหมุนหมดนะและคืนเติมคันเร่งตามไม่ต้องรีบเวลาคืนคืนเนียนๆอ่าเริ่มจับทางได้แล้ว ตรงไปครับ เท้ามารอที่เบรกครับด้านหน้ามีเนินลูกด้านหน้าเนินลูกหนอนนะครับ เบรกเบาๆให้รถช้าลงแล้วปล่อยครับหนึ่งสองและเติมต่อครับเยี่ยมครับอือขับมาเรื่อยๆครับเติมคันเร่งตามมาเรื่อยๆพอถึงด้านหน้าเป็นโค้งครับจับความรู้สึกต้องเบรกไหม อือโค้งตามทางมาดึงมา ดึงมาสวย และคือพร้อมเติมคันเร่งตามด้วยเนียนๆเยี่ยมมากๆครับสวยครับโอ้โห
นี่
อืม
รอเลย
หล่อเลยครับผมนะครับจากที่เก้ๆกังๆนะเราซ้อมกันมาตั้งแต่เช้านะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้ว เริ่มเนียนเริ่มได้เริ่มคล่องแล้ว อืม เริ่มเติมคันเร่งได้เนียนๆแล้วนะครับ วิ่งตรงมาครับด้านหน้าอาจจะมีรถออกมาทางฝั่งซ้ายระวังด้วยนะครับ เนียนๆมาปุ๊บด้านหน้ามีหลุมนะครับ ปุ๊บคล่อมแล้วดึงออกขวาเลยครับฟืบมาแล้วกลับไปอยู่เลนขวา วิ่งตรงๆมาครับผมเราจะออกถนนใหญ่กันอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้คลิปนี้นะครับเป็นการฝึกซ้อมก่อนออกถนนใหญ่จริงๆ เป็นการออกไปชิมลางเล็กๆน้อยๆให้รู้สึกว่าตื่นเต้นนะครับ ให้รู้สึกว่าคุมรถอยู่นะ ไหลมาครับชิดมาถึงแล้วหมุนรอครับหมุนหมุนมาครับดูขวาไม่มีกลับมามองด้านหน้าครับ แล้วคืนครับคืนคืนก่อนคืนคืนถ้าไม่คืนมันจะเบี่ยงเข้าฟุตบาทนะครับตรงมาครับดูขวาครับ ดูขวาครับเบี่ยงออกมาได้ไหมชิดมาจี้มาเข้าได้แล้วมาปิดไฟเลี้ยวสวยครับตรงมาครับ วิ่งตรงมาโค้งด้านหน้า เท้าเราที่เบรกครับต้องดูว่า เราเอารถอยู่ไหมถ้าเอารถอยู่ก็ไหลตามเติมเร่งตาม ดูหน้ารถเป็นหลักนะครับให้โค้งตามทางเยี่ยมครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาออกขวาได้ไหมถ้าได้เปิดไฟเลี้ยวเบี่ยงมาครับยกคันเร่งเบาๆเพราะด้านหน้าเป็นโค้งดึงรถเข้ามาครับอือ อ่าฮะใช่ครับตรงมาเรื่อยๆเลยครับผม มองทะลุไปฝั่งนู่นเลย มีใครข้ามถนนไหมอืมมีมอเตอร์ไซค์
ถามมารอที่เบรก
ใช่ไหลมาเรื่อยๆรถยังไหลอยู่นะครับถ้ามั่นใจเติมคันเร่งตามเนียนๆใช่ อ่าฮะอยู่เลนนี้ตรงไปก่อนครับเราจะเลี้ยวกลับเข้าไปด้านในเหมือนเดิมด้านหน้ามีแท็กซี่เข้ามาเราก็ไหลตามไปก่อน ดูอาการเขาเขาจะเลี้ยวเข้าด้านในไหมหรือเขาแค่จะแวะเข้ามาจอดรับคน นะครับวิ่งตรงๆมาก่อน ไหลตามมาก่อน นิ่งๆตามมาก่อน เปิดไฟเลี้ยวให้เขารู้ว่าฉันจะเลี้ยวเข้าซอยด้านหน้านะจ๊ะ เขามีไฟเบรกเราเบรกชะลอครับ ดึงออกขวานิดๆดึงออกขวานิดๆไหลตามไปเยี่ยมครับตรงมา อ่าฮะ โอเค แล้วก็ตรงมาครับเราจะเลี้ยวเข้าซอยด้านหน้าพี่ตั้มครับเมื่อกี้แท็กซี่ทำไมเราดึงออกขวานิดๆครับเพราะว่าเขาเลี้ยวซ้ายไงเราก็ต้องหลบเขาหน่อยนึงจะได้พ้นท้ายเขานะครับ ไม่ต้องรีบหมุนนะอ่าไหลมาเรื่อยๆและคืน ปึ๊บเติมเร่งตามโอเค รอเลยครับผมเยี่ยมครับ ด้านซ้ายมอเตอร์ไซค์ครับระวังด้วยไหลตามมาช้าๆไหลตามมาครับอ่าฮะไหลตามมา อือฮึแตะเบรกเบาๆให้รถช้าลง แล้วรอครั้งที่สองครับ หนึ่ง สองและเติมครับ ไป นักเรียนเริ่มคล่องเริ่มได้แล้วนะ อืม ปึ๊บ โค้งตามทางไปเรื่อยๆดึงมาเรื่อยๆให้รถโค้งให้ขนานไปกับฟุตบาทนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บใจเย็นค่อยๆคืนอย่าเพิ่งห้าวอย่าเพิ่งห้าวอย่าเพิ่งห้าว เขา
จังหวะผิดไปนิดนึง
อืมนะครับนี่นะครับมือใหม่ครับ เออมันไม่ได้แบบพอพี่ตั้มเรียนกับพี่ตั้มไปเลยไหมมันก็ต้องฝึกเรื่อยๆนะ ไม่ได้ว่าเรียนปุ๊บรู้ปุ๊บทำได้ปุ๊บเลยมันก็ต้องฝึกให้กล้ามเนื้อมันจำนะครับต้องฝึกกับความ ทะเยอทะยานตัวเอง ต้องฝึกกับความ อยาก เก่งกับตัวเองนะครับต้องคุมจิตใจตัวเองให้ได้นะครับ ไหลมาเรื่อยๆนิ่งๆให้มอเตอร์ไซค์คันน้ำเงินไปก่อนนะครับไหลมาครับตามมาเขาเลี้ยวโค้งแล้วก็ไป ใช่ครับผม อ่าฮะวิ่งตรงมาเลยครับ สำหรับรถกระบะนะครับ รถกระบะที่เป็นตอนยาวแบบนี้นะครับเวลาจอดจากซอยอย่าไปชิดฝั่งซ้ายมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวท้ายรถเราเนี่ยมันจะไปปีนฟุตบาทนะครับเราวิ่งตรงมาครับทิ้งระยะห่างประมาณนึงก็ถือว่าโอเคแล้วนะแต่แค่ไม่ต้องไปชิดมากดึงซ้ายครับหมุนมาครับหมุนมาฝั่งขวามีมาไหมถ้าไม่มีหมุนมาเลยครับโค้งมาครับพอโค้งมาอย่างนี้แล้วคืนเลยครับคืนเลยครับคืนเลยครับแล้วดึงออกขวาครับ ที่ที่เส้นขวาไปแล้วดูกระจกมองข้างครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาจี้มาครับ ไหลมาปุ๊บอ่าฮะเข้ามาแล้วปิดไฟเลี้ยวเข้ามาได้แล้วปิดไฟเลี้ยวแล้วตรงมาเลยครับดูโค้งด้านหน้าครับเท้ามารอที่เบรกเอารถอยู่ไหม ถ้าเอารถไม่อยู่ต้องเบรกแต่ถ้าคิดว่าเอาอยู่ก็ไหลตามได้เลยครับพอโค้งมาตามทางปุ๊บเนี่ยดูกระจกมองข้างฝั่งขวาออกขวาได้ไหม ถ้าได้เบี่ยงออกมาครับดึงมาเลยครับอือพอดึงเข้ามาให้มาอยู่เลนขวานะปุ๊บอ่ะโค้งมาดึงโค้งมาเลยครับดึงมา ปุ๊บพอดึงมาปุ๊บมองไปนู่นปลายโค้งหนึ่งมีรถมีมีมอเตอร์ไซค์มีหมามีแมวมีคนข้ามถนนไหมมีไฟเบรกไหมเตรียมตัวที่จะหยุดตลอดเวลาเพราะว่ามีคนข้ามถนนนะครับ ถ้าคนข้ามถนนเก้ๆกลางๆเราเจ็บเบรกชะลอเลยครับเบรกชะลอให้เขาข้ามครับเบรกชะลอแล้วเปิดไฟฉุกเฉินครับ อือฮึ ปึ๊บอ่ะพอพ้นพ้นปุ๊บอ่ะเติมคันเร่งตามเบาๆไหลตามไปเลยครับ ฝั่งซ้ายมอรถกระบะเขาแทรกมาให้เขาไปก่อนเราไหลตามมาครับ ไหลตามมาเรื่อยๆครับอ่าโอเคอยู่เลนนี้ตรงไปเรื่อยๆครับกลับไปวนเข้ามาใหม่ ถ้ารอบหน้า smooth ผมจะพาออกถนนใหญ่จริงๆจังๆแล้ว วิ่งยาวๆแล้ว พอไหม
ยังไม่พอ
ยังไม่
<laughs> พอแล้วครับรอบนั้นครับ
เยอะ พร้อมหมายถึงว่าพร้อมออกถนนใหญ่ไหมระวังครับเบรกเบาๆครับเบรกเบาๆอ่าเราจะออกถนนใหญ่กันนะขอรอบอีกรอบหนึ่งนะ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
ขออีกรอบหนึ่งเราจะไปถนนใหญ่กันขอรอบนี้อีกรอบหนึ่งอ่าฮะ เหมือนเดิมครับเปิดไฟเลี้ยวเข้ามา ดูกระจกมองข้างมีมอเตอร์ไซค์แทรกไหมไม่มีชะลอ ดึงเข้ามา ปึ๊บและเตรียมตัว คืนและเติมคันเร่งตามต่อเนื่องเนียนๆสวยครับเยี่ยมครับแบบนี้เลยครับ วิ่งตรงมาก่อนครับผม ด้านหน้ามีเนินลูกหนอนเนินระนาดนะครับแต่เบรกให้รถช้าลงช้าลงและรอ รอจังหวะครั้งที่สอง ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองและเติมคันเร่งตามเนียนๆเยี่ยมครับอ่ะ ทีนี้นะครับออกถนนใหญ่กันอีกรอบหนึ่ง สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ไม่กล้าไม่กล้าขับรถออกถนนใหญ่นะครับ มามาเรียนกับผมนะครับผมพาทำพาฝึก พา เนี่ยบอกเทคนิคต่างๆนะครับ ลองไม่ใช่ปุ๊บปั๊บออกถนนใหญ่นะครับแล้วไปเจออุบัติเหตุนะครับไม่ครับผมพาฝึกพาทำ จนกว่านักเรียนจะมั่นใจนะครับแล้วก็ พาออกไปชิมลางเล็กๆน้อยๆเพื่อสร้างความมั่นใจ แล้วพอได้ปุ๊บออกถนนใหญ่จริงๆจัง ออกถนนใหญ่ ไม่ใช่วิ่งดื้อๆทื่อๆไป เรามีแซงมีเปลี่ยนเลนมีเพิ่มความเร็วมีเบรกมีรถติดมีครบหมดเลยผมพาทำหมดเลยสบายใจได้เลยครับมาเรียนกับผมนี่ครบ ครบจริงๆแล้วก็เรื่องคุ้มค่านี่คือคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์เลยคุ้มไหมครับ
คุ้มครับผม ผมมากๆ
อืม
<coughs> ไม่เป็นต้องมาลองดูครับ
ไม่ต้องมาลองต้องมาลองดูครับ
ต้องมาลองดูได้แน่นอน
ได้แน่นอนผมกล้าการันตีเลยเอาชื่อผมเป็นประกันเลยนะครับ ทีนี้มาดูนักเรียนกันครับ โค้งมาครับ ปึ๊บดึงมาครับ รถเจมาแล้วคืนเลยครับ ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบดูขวาครับดูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูขวาครับ อ่าฮะอ่าฮะ มาปึ๊บเติมเร่งตามครับ อ่า วิ่งตามทางไปก่อนครับ แล้วดูโค้งด้านหน้าครับต้องเบรกต้องอะไรไหมเวลาดูนะครับดูที่ความเร็วของเรานะถ้าเราคิดว่าเอารถไม่อยู่เราต้องเบรกก่อนนะครับ อ่าถ้าคิดว่าอยู่แล้วปึ๊บคุมอยู่แล้วเติมเร่งตามได้เลย อ่าฮะ วิ่งตรงมาครับ ดูขวาซิออกขวาได้ไหมครับ ออกไม่ได้รออ่าใช่มีรถสีขาวรอโค้งตามทางมาครับโค้งตามทางมาดึงมา
มีรถครับผม
ออกทางขวาหน่อยๆนะเพราะฝั่งซ้ายมีแท็กซี่จอดอยู่ วิ่งตามทางมาเรื่อยๆครับอ่าฮะ วิ่งตรงๆมา ออกขวาได้ไหมถ้าไม่ได้ก็รอค่อยออกรอบหน้า ด้านหน้ามีการชะลอตัวไหมมีเบรกไหมเราวิ่งนิ่งๆมาก่อนนะครับ ไหลมาชะลอดึงออกขวานิดๆระวังแท็กซี่ฝั่งซ้ายวิ่งตรงมาเปิดไฟเลี้ยวขวา อ่ะจี้มาครับเพราะว่าข้างข้างหลังเขาชะลอเวลาเปิดไฟเลี้ยวดูด้านหลังว่าเขาชะลอไหมถ้าเขาชะลอเราไป อ่ะทีนี้ออกถนนใหญ่จริงๆจังๆแล้วนะครับวิ่งตรงมาครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับ มีแท็กซี่มาใช่ไหม
ครับ
หลังแท็กซี่ออกได้ไหมจี้มาช้าๆครับจี้มาดึงมาจี้มาดึงมาตรงมาครับโอเค ปิดไฟเลี้ยวแล้วตรงไปครับผมวิ่งเลนนี้ตรงไปก่อนนะ ตรงไปก่อนวิ่งเลนนี้ตรงไปก่อน เปิดไฟเลี้ยวขวาเข้าเลนขวาอีกทีได้ไหมถ้าได้เบี่ยงมาครับเบี่ยงมาจี้มาครับ เลี้ยงความเร็วไว้ใช่ครับผมเข้ามาได้แล้วปิดไฟเลี้ยวแล้วตรงไปครับ อ่าฮะ ด้านหน้าเขาเปิดไฟเลี้ยวเราไม่เลี้ยวนะเราจะตรงไปเราจะตรงไปยาวๆเลยอยู่เลนกลางตรงไปยาวๆเลย อ่าอันนี้ก็ประมาณนี้ครับไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับออกขวานิดๆครับดึงออกขวาครับดึงออกขวาดึงออกขวา อ่าฮะ อ่า เท้ามาเราที่เบรกครับผม โอเคแล้วตามแท็กซี่ไปเรื่อยๆยาวๆครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับเอาไว้เป็นแนวทางนะมาเรียนกับผมผมพาทำหมดเลย มาเรียนกับผมผมบอกเทคนิคหมดเลยพาทำจนมั่นใจถ้ามั่นใจแล้วพาออกถนนใหญ่ไปลองของจริงกันนะครับไปแบบถูกต้องไปแบบรู้เทคนิคไปแบบที่มืออาชีพเขาทำกันนะครับมันจะได้ไม่ไปมั่วๆซั่วๆนะครับออกไปเองเจออุบัติเหตุไม่มีประสบการณ์เนี่ยนะครับก็ถามว่าถ้าถ้าคนเก่งเป็นมันก็เป็นแต่ถ้าไม่เป็นเนี่ยมือใหม่ที่เก่งกันเนี่ยมาเรียนดีกว่าครับมา ติดต่อเข้ามาได้เลยนะเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้นะครับไว้มาเรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับอ่านะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผมอ่าเบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ รีบกดติดตามกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบาย